เฮ้ย ประตูมันปิดได้ไงวะ แล้วกิ่งไม้มันก็ขยับด้วย พี่ๆ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ตอนแรกประตูมันไม่ได้ปิดนะ แต่ว่าคืนนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไรแล้ว นี่นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นสภาพทางเข้าของแคมป์คนงานร้างนะ มันมีเสียงมาจากด้านใน ตุ๊กแกก็ร้องดีจังเลย มีรองเท้าเด็ก มีผ้าอ้อม มีผ้าขนหนู เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนเดินชัดเจน มีใครอยู่ข้างหลังผมไหม ทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหน้าคนไหม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆ FC ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้เนี่ยมาเจอกับผมอีกแล้วนะ น้องทีขอทีเดียวนะ ก็คลิปนี้เนี่ยจะพาพี่ๆ เพื่อนๆ มายังแคมป์คนงานร้างนะ ที่เคยมีประวัติผัวเมียเมาเหล้า กินเหล้าแล้วเมาแล้วก็ทะเลาะกันนะ แล้วก็ฆ่ากันตายในแคมป์นั้นเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าสภาพเป็นยังไงนะ ก็ยังไม่ได้มาสำรวจนะ แต่คืนเนี้ยเราจะพามาสำรวจนะ กับบรรยากาศพระจันทร์เต็มดวงที่บรรยากาศแบบได้มากๆ เลย ชวนสยองขวัญมากๆ ก็ไม่รู้ในค่ำคืนนี้เนี่ยผมจะเจออะไรเนี่ย ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ย ก็ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็หนึ่งแชร์นะครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปผมเนี่ยก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอ้ เสียงนกกระแตแบบเสียงตุ๊กแก เสียงอะไรมาหมดเลยนะ ก่อนผมจะเปิดกล้องนี่คือเสียงเงียบกริบเลยนะ พอเปิดกล้องปั๊บเนี่ย เสียงมา ทุกอย่างเสียงมาหมดเลย พระจันทร์เต็มดวงนะ สวยมาก แต่ว่าอีกนัยหนึ่งก็สยองนะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบไปสำรวจกันเลยนะ ว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ว่าคืนนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกับอะไร แล้วก็จะมีอะไรเกิดขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีบเดินเข้าไปข้างในนะ สภาพทางเข้านี่คือรกมากๆ นะทุกคน ต้องระวังงู ระวังตะขาบนะ รกมากๆ นี่นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นสภาพทางเข้าของแคมป์คนงานร้างนะ นี่ผมก็เอาโคมไฟของที่พี่นกส่งมาให้นะฮะ เอามาลองใช้งานดูนะครับ ในความมืด มืดแบบนี้มันจะสว่างขนาดไหน ก็ปรากฏว่ามันสว่างมากๆ เลยนะทุกคน เฮ้ย ทางเข้าอยู่ตรงไหนวะ น่าจะเป็นตรงนี้มั้งทุกคน ดูสภาพทางเข้าดิทุกคน รกมากๆ ผมจัดไฟแป๊บนึงนะ เฮ้ย ก็รู้สึกกลัวอยู่นิดๆ นะครับ แถมมาคนเดียวด้วย น่าจะไฟสว่างพอนะครับผม รกมากๆ เลยทุกคนดูดิ โอ้โห แค่สภาพทางเข้านี่ก็น่ากลัวนะทุกคน ดูพระจันทร์ แค่สภาพทางเข้านี่ก็ชวนขนหัวลุกแล้วนะทุกคน แต่ว่าข้างในมันจะน่ากลัวขนาดไหนอะ ผมไม่ได้กลัวแค่สิ่งลี้ลับนะ ผมกลัวพวกงูตะขาบด้วยนะ ก็เลยต้องแต่งตัวปกปิดมิดชิดหน่อยนะ เป็นช่วงเวลากลางคืนด้วย ดูสภาพบรรยากาศโดยรอบผม ขนหัวลุกมากทุกคน เฮ้ย มันมีเสียงอยู่ตรงข้างใน มีเสียงอยู่ตรงข้างใน แล้วก็จิ้งจกก็ร้องทักด้วย โอ้โห สภาพแบบ อื้อหือ อย่างได้อะ เฮ้ย ลมเย็นมาก ผมให้ดูบรรยากาศแคมป์คนงานร้างนะ นี่ครับทุกคน นี่ก็จะเป็นสภาพแคมป์คนงานร้างนะ ข้างในนู่นเลย เฮ้ย ได้ยินไหมพี่ มันมีเสียงมาจากด้านใน ตุ๊กแกก็ร้องดีจังเลย นี่มันผ้าขาวม้าใครเนี่ย เฮ้ย เสียงมันมาจากในแคมป์อะ แคมป์คนงานนะ โอ้ โอ่งหนึ่งใบ สองใบ สามใบ สี่ใบ นี่มันซากปรักหักพังอะไรเนี่ย มีเสาสี่ต้น เหมือนเป็นศาลเพียงตา ขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะ นี่มันต้นไม้ต้นอะไรบักเอกเลย เฮ้ย ต้นไม้พวกนี้หลายสิบปีนะทุกคน มันตัวเลขอะไรวะเยอะแยะไปหมดเลยนะ มาหาส่องดูทางดีๆ นะ เผื่อผมเหยียบโดนงูนะ เฮ้ย ข้างในห้องนี้จะมีใครอยู่ไหม เฮ้ย โห สภาพเก่ากึกเลยทุกคน นี่น่าจะเป็นราวไม้แขวนนะทุกคน นี่ อันนี้น่าจะใช่เหมือนกัน แล้วก็มีหมวกใครใบหนึ่งนะ ก็มีปี๊บ เฮ้ย อุ๊ย ระแวงไปหมดทุกคน นี่คือสภาพด้านในห้องนะทุกคน นี่ โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย แมลงมาต่อยผม ว่าทุกคนดูดิ สภาพมันเป็นยังไง ฮะ ดูสภาพหลังคาดิ น่าจะหลายสิบปีนะตรงนี้ แค่แอบมองอยู่ในรูนั้นบอกว่า เราไปดูห้องอื่นกันต่อนะทุกคน โคมไฟเนี่ยก็ได้มาจากพี่ๆ FC นะครับ พี่นกนะครับ ที่สนับสนุนผมนะ ห้องนี้เนี่ยมีประตูด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย จิ้งจก จิ้งจก จิ้งจกตัวนี้ ทุกคนดูจิ้งจกตัวนี้ดิ เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงมาจากด้านหลังผมแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไฟนี่น่าจะใช้งานไม่ได้นะทุกคน มีรังแตนอยู่ด้วย เห็นไหม ส่องดูให้ทั่วนะ เผื่ออาจจะมีสัตว์เลื้อยคลานอยู่ข้างบนนะ ดูดิ หลายสิบปีนะ ห้องนี้นี่ก็ไม่มีอะไรนะ อันนี้น่าจะเป็นที่วางของหรือว่าอะไรสักอย่าง เป็นเหมือนแบบประดิษฐ์ขึ้นมาเลย ดูหยากไย่พวกนี้ดิ ได้ยิน ได้ยิน เฮ้ย ได้ยิน ได้ยินไหม เฮ้ย ได้ยินไหม มันดังมาจากห้องตรงข้างเนี่ย นี่ก็จะเป็นศาลเพียงตานะ น่าจะเป็นศาลที่เอาไว้บูชาในห้องนะทุกคน รอยปูนแตก น่าจะรากไม้ หรือไม่ก็ดินทรุดตัวนะ ดูมดพวกนี้ดิ มดมันแตกตื่นแล้วนะ อื้อหือ สภาพสุดยอด ไฟผมจะตกว่ะ กลัวมันตก นี่นะ สภาพห้องด้านหลังผมเนี่ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย ใบไม้มันขยับทุกคน ใครวะ ทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นใบไม้ตรงนี้มันขยับเลยนะ โอ้โห ตุ๊กแกร้องทักอีก นี่คือโอ่งใบที่ 5 มีโอ่งหลายใบเหลือเกิน ข้างในมีอะไรมั่ง เฮ้ย ข้างในมันมีกับอะไรวะทุกคน ดูสิ มีรองเท้าเด็ก มีผ้าอ้อม มีผ้าขนหนู เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนเดิน ชัดเจน ชัดเจน มีแป้ง นี่มันของใช้ของเด็กนะ น่าจะเป็นลูก ข้าวของเครื่องใช้ลูกของคนงานที่ฆ่ากันตาย ที่ผมได้ยินเสียงแบบนี้นะ แต่มันดังทีเดียว ก็เหยียบโดนตะปูเหลือเกินนะ นี่ถ้ามีคนเหยียบเนี่ยมันต้องดังมากๆ นะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมาจากตรงนี้ มันใช่โอ่งไหม โอ้ย บ้านหลังนี้มีโอ่งตั้งหกใบนะทุกคน นะ เฮ้ย ไม่ใช่บ้าน มันเป็นแคมป์คนงาน รกขนาดนี้นี่ โอ้โห น่ากลัวมาก ไปฝั่งนี้ดีกว่า กลัวเหยียบโดนตะปู เป็นบาดทะยัก ดูสภาพโดยรอบของบ้านนะ ไอ้ของแคมป์นี่นะ รกมากๆ เลยทุกคน นะ พระจันทร์นี่ก็สุดยอดเลยนะ โคตรสว่าง มีแรงเราก็มาต่อกัน เรายังไม่ได้สำรวจอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนี้ ได้ยินเสียงอะไร ผึ้งเหรอ เสียงผึ้งเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ตกใจหมด ผมตกใจหมดเลยทุกคน เห็นเหมือนมีเงาอยู่ตรงเนี้ย หัวใจแทบวาย ตาผมฝาดแน่ๆ ทุกคน นี่ก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะทุกคน จิ้งจกหางมันขาดได้ไงวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมทุกคน เฮ้ย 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 กิ่งไม้มันขยับได้ไง เอาแล้วไงกู เก่าไม่เก่าก็ดูนะทุกคน หวังว่าพวกพี่ๆ เนี่ยน่าจะเห็นกันชัดแจ๋วนะ มันท่อนไม้อะไรนะ มันมีคนเหมือนเดินมาตรงนี้เลย ทุกคน ตรงเนี้ย ไม่รู้ว่า โอ๊ย คืออะไร สภาพน่ากลัวมากทุกคน นี่ก็มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เฮ้ย จิ้งจก ตุ๊กแก ตุ๊กแกทักว่ะ คิดถึงผมตกใจนะห้องนี้นะ มีเงาคนอยู่ตรงเนี้ย นี่คือสภาพศาล ตัวหนังสืออะไรนะ บ้านนี้ปลอดภัย ปลอดภัยกับฆ่ากันตายนะ ปลอดภัยกันนะ ได้ยินเสียงอะไรไหม แกรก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  ยุงเยอะมาก ผมแปลกใจตรงโอ่งเนี่ย ทำไมมันมีพวกเสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าข้าวของเด็กอยู่ในนี้นะ แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าด้วย โอ้ย ไฟจะตก เราไปกันต่อ จะไปดูบริเวณแถวๆ หลังบ้านหน่อยนะ มีใครแอบวะ ไม่มีนะทุกคน ตุ๊กแกก็ร้องดีจัง เดี๋ยวผมจะไปดูหลังบ้านนะว่ามีอะไร เฮ้ย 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 ตัวอะไรวะ มันคืออะไรอะทุกคน เฮ้ย ได้ยินเสียงไหมทุกคน ได้ยินเสียงมาจากห้องนี้ ได้ยินเสียงอยู่เนี่ย หนักโคมไฟมากเลยถือว่า เฮ้ย ได้ยินไหมครับทุกคน เล่นกูแล้ว ได้ยินไหม มันดังมาจากหลังบ้าน ผมจะไปดูหลังบ้านนะว่ามีอะไร เผื่อมีสัตว์ มีแมว มีหมามา ดูโอ่งตรงนี้เนี่ย ไอ้นู้นโอ่งนั้นก็แตกแล้ว เสาหลักฝังศพเปล่าวะ สองต้นเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เสาหลักสองต้นนี้มันเป็นแบบเหมือนหลักไว้ฝังศพเลย ขอดูหน่อยดิว่ามันมีตัวอะไรอยู่ ระวังเหยียบโดนสังกะสีนะ ไม่มีอะไร นี่องค์หนึ่ง ตรงนี้หนึ่งใบ เฮ้ย เฮ้ย เห็นเงาใครแวบๆ ปะ เห็นไหมทุกคน ตรงนั้นน่ะ เข้าไปดูใกล้ๆ เลย ได้เจอเงา เฮ้ย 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 ได้ยินเสียงคนเดินชัดเจน ชัดเจน เฮ้ย ถ้าคนเดินมันจะไวขนาดนี้นะ ใบไม้ขยับไปนะเมื่อกี้ตรงเนี้ย ตรงนี้มันมีอะไรวะ ผมก็กลัวเหมือนกันนะ แต่เพื่อความระทึกก็เลยมาช่วงกลางคืนนะ มีคนเดินผ่านมาตรงนี้นะ ความรู้สึกชัดเจนนะ ได้ยินเสียงหมาหอนไหมทุกคน ได้ยินเสียงหมาหอนไหม โอเค ตอนนี้ครับทุกคน ผมรู้สึกว่ามีคนอยู่กับผมนะ ในความรู้สึกผมนะ ระแวงเหมือนกันนะ ได้ยินเสียงเดินรอบๆ บ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงในห้อง แถมบรรยากาศยิ่งได้เข้าไปอีก ทั้งหมาหอน ทั้งเสียงตุ๊กแก โอ้ ยุงเยอะมาก มีใครอยู่ข้างหลังผมไหม ทุกคน เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหน้าคนไหม เห็นหน้าคนชะโงกหน้าไหมเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้เลย เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินไหมทุกคน ได้ยินเสียงคนเดินลากเท้าไหม เดี๋ยวผมจะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟฟังเสียงดูทุกคน มืดมาก มืดมาก ได้ยินไหมทุกคน ได้ยินไหม พี่ๆ ว่าได้ยินไหม ได้ยินเสียงคนเดินชัดเจนเลย อุ้ย กลัว ตุ๊กแกร้องดังอีก เราจะไปดูซิ มันคือเสียงอะไร เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเดิน ได้ยินเสียงเดิน แล้วก็ได้ยินเสียงลากเท้ามาจากในห้องนี้นะ เฮ้ย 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 เงาใครวะ เฮ้ย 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 ตัวอะไรอะ เมื่อกี้ผมจะบอกว่ามันมีรอยเท้าคน รอยนี้นะ ชัดเจนเลย เฮ้ย ได้ยินเสียงมาจากข้างหลังนี่อีกแล้ว มันคืออะไรวะ คาใจ เฮ้ย เห็นไหม พี่ๆ เพื่อนๆ เห็นอะไรไหม มันไม่มีอะไรเลย เริ่มกลัวแล้วอะ โอ๊ย กล้องตกแล้วทุกคน สะดุดล้มกับอะไรไม่รู้ เมื่อกี้เนี่ยโดน เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม เฮ้ย ประตูมันปิดได้ไงวะ แล้วกิ่งไม้มันก็ขยับด้วย พี่ๆ เห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ตอนแรกประตูมันไม่ได้ปิดนะ ระแวงไปหมดเลยทุกคน ตอนนี้ ผมว่าผมจะพอก่อนดีไหม ฮะ ได้ยินเสียงสัตว์ร้อง ได้ยินไหมทุกคน เฮ้ย มันมีอะไรวะ เฮ้ย ดูที่มีใครอยู่ข้างในไหม เฮ้ย พี่ๆ เพื่อนๆ เห็นดิ ที่ผมเจอหน้าคนชัดเจนเลย ผมว่าผมรีบกลับก่อนดีกว่านะ พระจันทร์เต็มดวงนะคืนนี้ ดูทางดิ รกมาก รกมากๆ ก็ดูพระจันทร์ได้มาก ปิดคลิปตรงนี้แหละ ครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เมื่อกี้ผมเจอหน้าคนชัดเจนมากเลย เหงื่อแตก ผมคิดว่ามันน่าตาฝาดนะ เจออยู่สองสามหนนะ ผมไม่ใช่แล้ว โอเค ก็แล้วแต่ความเชื่อคนนะ ถ้าไม่เชื่อผมก็ไม่เป็นไรนะ แต่ว่ามีเสียงเดินรอบบ้าน ประตูบานนั้นมันปิดเองได้ไงไม่รู้ ทั้งๆ ที่แบบดินมันแน่นขนาดนั้น โอเค ขอตัวกลับก่อนนะทุกคน